ถ้ามีเงินเดือนถึง 100,000 เนี่ยคิดว่ามันจะพอใช้ไหมครับทำไมบางคนเนี่ยถึงบ่นว่ายังไม่พอใช้ แล้วบางคนเนี่ยกลับบ่นว่าเอ้ยจริงๆมันเสียภาษีมากเกินไปหรือเปล่า คลิปนี้จะมาวิเคราะห์และสรุปประเด็นที่ต้องรู้ให้ฟังกันครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ภาษีสังคมครับรายการที่ชวนทุกคนไปพูดคุยเรื่องอื่น นอกเหนือจากภาษีเพื่อให้เราอยู่ในสังคมนี้ได้ดีขึ้นครับผมสำหรับตอนนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องของเงินกับการใช้ชีวิต และมีเรื่องของภาษีนิดหน่อยครับนั่นคือคำถามที่ว่าถ้าเรามีเงินเดือน 100,000 เราจะพอใช้หรือเปล่า ถ้าไม่พอมันเกิดจากอะไร และมีเรื่องไหนที่ต้องคิดบ้าง ถ้าพร้อมแล้วครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับสำหรับ First Jobber นะครับหรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยอาจจะเคยตั้งคำถามแบบนี้ว่าเอ้ยเราควรมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะมากพอพอใช้ให้ชีวิตมันอยู่รอด เมื่อก่อนเนี่ยเอาจริงพี่หนอมเคยตั้งคำถามนะครับบอกว่าเอ้ยถ้ามีเงินเดือนสักประมาณเดือนละแสนเนี่ยมันก็น่าจะพอแล้วมันก็น่าจะดี แต่เอาจริงๆเนี่ยบางทีสำหรับบางคนมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ถามว่ามันทำไมมันเป็นแบบไหนเรามาคิดแบบนี้กันครับลองมาดูที่รูปนี้กันก่อนนะครับรูปนี้เนี่ยพี่หนอมมาเปรียบเทียบของคนที่มีเงินเดือน 3 คนนะครับแตกต่างกัน 25,000 50,000 แล้วก็ 100,000 เราจะเห็นว่าคนที่มีเงินเดือนเยอะเนี่ยเสียภาษีสูงมากเลยถูกไหมครับส่วนคนที่มีเงินเดือนน้อยที่สุดก็คือ 25,000 เนี่ยไม่ต้องเสียภาษี เงินเดือนเพิ่มขึ้นครับทีละ2เท่าครับแต่ภาษีที่เพิ่มขึ้นมันไม่ได้เพิ่มขึ้นทีละ2เท่า มันเพิ่มขึ้นมากกว่านั้น และมันมากกว่าจนน่าตกใจเลยคำถามคือมันเป็นเพราะอะไรตอบไม่ง่ายเลยครับถ้าดูจากรูปนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นตัวแปรที่คงที่ไว้เนี่ยก็คือ2ตัวครับคือตัวค่าใช้จ่ายกับค่าลดหย่อนเล่าแบบนี้นะครับตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นหลักการในการคำนวณภาษีครับก็คือถ้าเรามีเงินเดือนกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ครับว่าให้เราสามารถหักค่าใช้จ่ายสูงสุดได้ 50% ของเงินได้ก็คือเงินเดือนเนี่ยแหละแต่ว่ามันต้องไม่เกิน 100,000 บาทครับดังนั้นทั้ง3คนนี้ในตารางนี้จะเห็นเลยว่าทุกคนหักค่าใช้จ่ายได้เท่ากันก็คือแสนเดียวเท่านั้นครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือค่าลดหย่อนครับค่าลดหย่อนที่ว่านี้นะครับถ้าเราไม่มีการวางแผนภาษีใดๆเพิ่มเติมเลยกฎหมายจะให้เรามา1ตัวครับเรียกว่าค่าลดหย่อนส่วนตัวมีจำนวนเงินเท่ากับ 60,000 บาทดังนั้นถ้าเกิดเราเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ได้วางแผนภาษีเราจะมีการหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนเนี่ยได้เท่ากับ 160,000 บาทนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีประกันสังคมหรือว่ากองทุนต่างๆเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าเพื่อความง่ายตัดประเด็นพวกนี้ออกไปให้เห็นตรงนี้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจตรงนี้ได้ละเอียดยิ่งขึ้นครับมาดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับการคำนวณภาษีเนี่ยหลักการคำนวณตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเงินได้สุทธิครับเงินได้สุทธิมาจากไหนมาจากรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนครับตัวเงินได้สุทธิครับจะไปถูกคำนวณออกมาเป็นภาษีอีกทีหนึ่งครับซึ่งหน้าตาของอัตราภาษีเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันมีการขยับเพิ่มขึ้นตามจำนวนเงินได้สุทธิที่เพิ่มขึ้นครับโดยคุณจะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ยกเว้นไปจนถึง 25% ครับยิ่งมีเงินได้สุทธิมาก ยิ่งเสียภาษีมาก แต่ยังไงก็ตามนะครับมันไม่ได้เสียในอัตราสูงสุดทันทีครับเงินได้สุทธิที่ว่าเนี่ยมันจะค่อยๆผ่านด่านที่ต้องเสียภาษีสูงขึ้นเรื่อยๆครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีเงินได้สุทธิอยู่ที่ 200,000 บาท มันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ก้อนครับก้อนแรก 150,000ได้รับสิทธิยกเว้น ส่วนอีกก้อนหนึ่งครับก็คือเอา 200,000 ลบด้วย 150,000เนี่ยอยู่ที่ 50,000 ถูกไหมครับ 50,000 ส่วนที่เหลือตรงนี้ครับจะคูณอัตรา 5% เท่ากับว่าถ้าคุณมีเงินได้สุทธิ 200,000 คุณจะเสียภาษีเท่ากับ 2,500 บาทครับดังนั้นกลับมาดูตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าภาษีที่เสียเนี่ยมันขยับเพิ่มขึ้นตามจำนวนเงินได้สุทธิที่เพิ่มขึ้น ยิ่งเงินได้สุทธิมาก มันยิ่งพาเราไปสู่อัตราภาษีที่เสียสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมครับ แต่มันยังไม่จบเท่านี้ครับ หลายคนก็เลยบอกว่า เอ้ย ถ้าแบบนั้นเนี่ยเราวางแผนลดหย่อนภาษีสิ เพราะเรายังไม่ได้ใช้รายการลดหย่อนอะไรเลย แม้ว่าค่าใช้จ่ายมันยังไม่ได้ถูกปรับเพิ่มขึ้น เอาจริงควรปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ปรับสักที แต่เราสามารถเพิ่มตรงค่าลดหย่อนได้ครับ หลายคนคงเคยได้ยินว่าอ้าวไปซื้อประกันสิ ไปซื้อกองทุนสิ กองทุนลดหย่อนภาษีมีเพียบเลย SSF RMF นี่ไง ไปใช้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่ม เอาคนอื่น เอาคู่สมรส เอาบุตร เอาคุณพ่อคุณแม่มาลดหย่อนภาษี เอาดอกเบี้ยบ้านมาลดหย่อน เราได้ยินอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยถูกไหมครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจมากๆก็คือว่ารายการลดหย่อนภาษีที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นรายการที่ต้องใช้เงินทั้งหมดเลยครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ มันก็แปลว่าถ้าเกิดเราอยากลดภาษี เราต้องเจียดเงินจากรายได้ที่เรามีครับ เอาไปวางแผนลดหย่อนภาษีด้วย ซึ่งถ้าเราดูตารางตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับ นี่คือคนที่มีเงินเดือน 100,000 เท่ากันนะครับ แต่ว่ามีอัตราการเก็บเงินที่แตกต่างกัน แล้วเงินที่เก็บตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีทั้งหมด ไม่ว่าจะซื้อประกันซื้อกองทุนหรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ย เราจะเห็นว่าคนที่เก็บ 10% เนี่ยก็จะเสียภาษีลดลงครับ จาก 125,000 เมื่อกี้ครับ เหลือที่ 99,000 ถ้าเก็บเพิ่มขึ้นเก็บได้ 20%ก็จะเสียภาษีน้อยลงครับ เหลือแค่ 75,000 แล้วก็ถ้าเกิดมีความสามารถในการเก็บเงินที่เก่งมากเลยเนี่ย เก็บครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเลยเนี่ย ได้มา100,000เก็บ 50,000 เลยเนี่ย แล้วไปวางแผนลดหย่อนภาษีทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะเสียภาษีเหลือแค่ 21,500 เท่านั้นเอง นั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเราประหยัดภาษีได้เพิ่มขึ้นจากการวางแผนการเงิน ฟังดูแล้วมันก็ดูดีใช่ไหมครับ แต่เชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามขึ้นมาครับว่า แต่ชีวิตจริงเนี่ยมันเก็บเงินกันได้แบบนี้จริงๆเหรอครับ ถ้าย้อนกลับมาดูครับปัจจัยที่ทำให้เราเก็บเงินได้เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่หลายคนชอบพูดถึงก็คือว่าการจัดการหรือว่าบริหารการเงินครับเรามีไลฟ์สไตล์การเงินแบบไหน เรามีภาระมีต้นทุนชีวิตอย่างไร เราเป็นหนี้หรือเปล่า เรามีสินทรัพย์อะไรต้องผ่อนไหมซื้อบ้านซื้อรถ เรามีการดูแลคนในครอบครัวครับมีภาระคนในครอบครัวแบบไหนที่เราต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัว สามีภรรยาลูกพวกนี้ก็จะทำให้เราต้องจ่ายเงินเพื่อเขาไปถูกไหมครับแล้วก็นอกนั้นนะครับอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวด้วยไม่ว่าจะเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยหรือว่าชอบกินของอร่อยชอบใช้จ่ายชอบท่องเที่ยวหรือชอบซื้อของช้อปปิ้งอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาเงินของเราไปใช้ถูกไหมล่ะครับดังนั้นในมุมแรกก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถบริหารจัดการการเงินตัวเองได้ทำความเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้มีภาระมากเกินไปเนี่ยการเก็บเงินก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็แน่นอนครับพอพูดแบบนี้แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเรามีความรู้ทางการเงินที่ไม่เท่ากัน เรามีแนวคิดที่มีต่อเงินไม่เหมือนกัน เรามีโอกาสต่างๆ ในชีวิตที่แตกต่างกันไป และเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีต้นทุนชีวิตหรือว่าภาระที่ไม่เท่ากัน การมีรายได้มากครับเป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่มีรายได้มากทุกคนจะไม่มีต้นทุนหรือว่าภาระที่ต้องแบกอยู่ด้านหลังจริงไหมล่ะครับ ในทางกลับกันครับลองคิดอีกมุมหนึ่งครับในมุมของโครงสร้างทางสังคมบ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ระบบต่างๆ ที่ภาครัฐมีให้กับตัวของประชาชนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องแบกรับคิดภาพง่ายๆแบบนี้นะครับสมมุติว่าระบบขนส่งสาธารณะมันดีเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อรถก็ได้ เราสามารถเดินทางโดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะไม่ต้องไปเบียดเสียดกันบนถนนโดยการขับรถ เราสามารถเดินทางด้วยตัวเองได้สะดวกแล้วก็ทันเวลา ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่ทำให้ต้นทุนตรงนี้เราลดลงครับหรือแม้แต่สวัสดิการที่เกิดขึ้นต่างๆครับสำหรับผู้สูงอายุสำหรับคนที่เกษียณแล้วสำหรับเด็กสำหรับอะไรต่างๆ ที่จะให้เข้าถึงโอกาส หรือบริการสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็ช่วยลดต้นทุนในการดูแลของคนในครอบครัวเช่นเดียวกันครับดังนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันครับว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆที่รัฐมีให้โครงสร้างพื้นฐานระบบขนส่ง หรืออะไรต่างๆ ที่รัฐควรจะมีให้กับประชาชน เพื่อลดภาระหรือว่าต้นทุนทางสังคมของเขาเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ และมันจะทำให้กลับกันก็คือว่าคนคนนั้นก็อาจจะมีโอกาสที่จะเก็บเงินหรือว่าบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้น เพราะเขามีภาระที่ลดลง และไปจนถึงเราอาจจะไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเพื่อมีรายได้มากขนาดนั้น เพราะเราสามารถอยู่ได้ถ้าเกิดเรามีรายได้ประมาณหนึ่งและเรามีชีวิตที่ดี ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ มาดูรูปสุดท้ายกันนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็คงบอกว่าเฮ้ย100,000ต่อเดือนเนี่ยจะใช้พอหรือไม่พออยู่ที่ไลฟ์สไตล์อยู่ที่ทุกอย่างที่เราว่ามานั่นแหละครับก็ต้องมาหาสาเหตุกันว่ามันเป็นเพราะอะไรแบบไหน อย่างที่บอกไปครับต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกัน ถ้าเราพยายามศึกษาพยายามเริ่มที่ตัวเราบางอย่าง มันก็คงช่วยเหลือได้ แต่ก็ต้องบอกจริงๆว่าบางอย่างมันก็ไม่สามารถเริ่มที่ตัวเราได้ครับ มันต้องเริ่มที่ผู้บริหารจัดการประเทศนี้ หรือคนที่ใช้ภาษีของเราครับ ถ้าเขาไม่ได้บริหารจัดการให้ดี หรือให้ประโยชน์กับประชาชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำหรือต้นทุนทางสังคมต่างๆเนี่ยมันก็ลำบากประชาชนเหมือนเดิม แม้ว่าเราจะมีการบริหารการเงินที่ดีเท่าไหร่ แต่โอกาสก้าวหน้าโอกาสเติบโตก็คงจะลำบากไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ รูปนี้เลยบอกครับว่าถ้าเราเก็บเงินนะครับแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็น 10% 20% หรือว่า 50% เนี่ยจำนวนเงินที่เราเหลือไว้ใช้เนี่ยก็จะต่างกันไปด้วยครับเราจะเห็นว่าการเก็บเงินน้อยเนี่ยจ่ายภาษีมากถูกไหมครับแต่ในทางกลับกันครับการจ่ายภาษีมากก็เหลือเงินไว้ใช้มากเช่นเดียวกันนะครับส่วนฝั่งที่เก็บเงินเยอะครับอย่างเช่นฝั่ง 50% เนี่ยจ่ายภาษีนิดเดียวก็จริงครับไม่กี่หมื่นแต่เห็นไหมครับว่าเงินที่เหลือใช้มันก็น้อยลง ซึ่งเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะระบบการคำนวณภาษีนั่นแหละครับถ้าคุณลดหย่อนเยอะแปลว่าคุณกันเงินมาเยอะเงินที่คุณลดหย่อนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะลดภาษีได้ 100% มันจะลดมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่คุณต้องเสียภาษีจากเงินได้สุทธิเมื่อกี้นี้ ดังนั้นถ้าคุณเสียภาษีมากอยากจะลดเยอะคุณก็ต้องเก็บเงินเยอะขึ้น สะสมเงินเยอะขึ้น เพื่อให้คุณเสียภาษีน้อยลง ตรงนี้ต้องบอกกันตรงๆว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ประหยัดต้นทุนทางชีวิตไม่มาก แล้วเก็บเงินได้มาก ก็กลายเป็นคนที่มีโอกาสที่จะลดภาษีได้มากกว่าครับแต่ในทางกลับกันลองคิดดูครับคนที่มีภาระเยอะมีต้นทุนเยอะ และไม่มีโอกาสวางแผนลดหย่อนภาษี มันก็อาจจะเป็นที่เขาต้องดูแล คนอีกเป็นจำนวนมาก และคนกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่รัฐควรจะช่วยเหลือเพื่อให้เขาสามารถเก็บเงินหรือลืมตาอ้าปากได้ เพราะถ้ายิ่งเขาเก็บเงินได้น้อยเท่าไหร่ ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตเมื่อเขาไม่มีรายได้ เมื่อรัฐต้องกลับมาดูแลเขา มันก็ต้องกลับมาเป็นต้นทุนของรัฐอีกทีหนึ่งละครับ และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเกิดคนกลุ่มนี้มีมากกว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งเราก็จะเห็นโครงสร้างสังคมที่ยิ่งเหลื่อมล้ำกันไปมากกว่าเก่าจริงไหมล่ะครับ ดังนั้นในทางกลับกันทั้งหมดครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเรามีสวัสดิการที่ดีเราก็อาจจะเห็นคนที่มีโอกาสมีรายได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นหรือในทางกลับกันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีรายได้ถึงหลักแสนก็สามารถอยู่ได้ถ้าโครงสร้างสังคมเนี่ยมันเอื้ออำนวยให้เขาอยู่ได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับการบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญครับแต่ก็ต้องบอกว่าอีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการบริหารจัดการให้ประเทศเนี่ยมันมีต้นทุนที่แตกต่างของคนแต่ละคนลดลงมากที่สุดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเลยละครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือภาษีสังคมครับใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมาได้เลยนะครับผมและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับก็อย่าลืมฮะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์รวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ